ต้นสายเรา ต้นมาจาก
สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้พาเจ้าช้างน้อยผมมาเปลี่ยนยางอีกแล้วครับ มาจัดทรงยางใหม่ครับ ให้มัน เล็กลงครับ มันจะได้วิ่งไม่หน่วง
เสียไหม เกี่ยวมันเสียไหม เพราะว่า
เปลี่ยนใหม่หมดสี่เส้นเลยครับ ไหนๆก็จะเดินทางไกลครับผม
เกี่ยวมันพัง
เปลี่ยนเป็นยางขอบสิบสี่ แต่น่าจะแคบลง จัดทรงใหม่ครับ เปลี่ยนล้ออาการแถมน็อตรูดครับ เจอน็อตรูดด้วยเบรกติดด้วย อ๋อมันติดเบรกใช่ไหมครับต้องถอด หรือยาวเลย เจอน็อตรูดหนึ่งตัว แล้วข้างอื่นรูดไหมพี่ ล้อข้างซ้ายขวาได้ลืบรูดไหม
ไม่รู้
ไม่รูด ตอนนั้นก็เปลี่ยนล้อหลัง หมดเลยสองล้อ รูดหมด
ใช้บรรทุกได้ด้วย
กึ่งเก๋งกึ่งกระบะใช้บรรทุกได้
เอ็น วี นะครับ
อ๋อ
เอ็น วี ก็ใส่ตัวนี้
อย่างโครงรถผมมันหนักไหมล่ะ รับไหว รับไหวอ๋อ แม็กซิ
เครื่องเดิมนะ
ฮะ
เครื่องเดิมนะ
เครื่องเครื่องเครื่องเดิม แต่ไม่ใช่เบนซินเปลี่ยนมาแล้ว ดีเซล เครื่องเอาไปฟิตมาแล้ว
ได้
ครับผมพอแล้วครับ
ได้
มาแล้วครับ เปลี่ยนล้อมาแล้วล้อมาจัดทรงครับ จะลดแหนบ ครับ
สูงกันด้วยเนาะ
สูงกัน จะลดแหนบลงครับ
มองดูเหมือนคนละเบอร์เลยเนาะ เบอร์เดียวกันไหมอย่าง
เบอร์เดียวกันไหนครับ
มันหลอกตา
มันหลอกตาไหม
ดีแล้ว
มาจัดทรง ลดแหนบลงนะครับ เนี่ยอยู่เลยอะ เข็นก็ไม่ไป ลองแล้วเบรกติดครับ
เหยียบเลี้ยวไม่ได้
มันถึงตื้อเนาะ
เหยียบเลี้ยวข้างเลย
เสร็จแล้วครับ สำหรับการเปลี่ยนยาง จัดทรง ทางร้านก็ จัดยาง แม็กซิสนะครับ ขอบสิบสี่ หนึ่งแปดห้าหกสิบ บอกว่าเป็น ยางกึ่งกระบะกึ่งเก๋ง ที่เขาใส่รถนิสสัน เอ็น วี นะครับ ก็ใช้บรรทุกได้ นี่นะครับก็ได้ถอดแหนบออกไปชิ้นหนึ่งครับ แต่ก่อนพ่อได้วิ่งรถโดยสารเสริมแหนบครับ ผมว่ามันสูงมันโหย่งไปผมก็เลยถอดออก ออกเส้นนึง ก็ลองวิ่งดูแล้วครับ ก็ใช้ความเร็วได้ ร้อยร้อยกว่าครับ ผมไม่รู้ว่าเครื่อง นิสสัน แอล ดี สองศูนย์ นี่จะเหยียบได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ แต่ผมลองวิ่งใช้ความเร็วแล้วประมาณร้อยร้อยสิบ ก็วิ่งประมาณนี้ครับ วิ่งดีอยู่ครับไม่ร่อน จัดมาแล้ว ล้างเรียบร้อย เป็นไงครับทรง พอใช้ได้เนาะครับ ก็เร่งทำหน้าดูเลยครับ ใกล้วันที่จะไป งานที่สุพรรณแล้วครับ ผมได้ทำที่นอนไว้ด้วยนะครับแต่ผมยังไม่ได้ขนขึ้น เดี๋ยวจะ ถ่ายให้ดูตอนวันงานครับ ผมว่าทุกคนก็เร่งทำรถหน้าดูครับใกล้จะวันงานแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับมาถ่ายให้ดูว่าได้เปลี่ยนล้อจัดทรง รถของผมแล้ว ก็เดี๋ยวจะขับไป ในวันงานเจอกันครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ที่ อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณนะครับ มิทติ้งใหญ่ครับ สามวัน เห็นทางสมาชิกในกลุ่มบอกว่าจัดเฉพาะ นับเฉพาะ DATSUN หกสองศูนย์นะครับรุ่นอื่นไม่ได้นับเอาเฉพาะ DATSUN หกสองศูนย์ครับ ขี่ไม่ได้ลากมาครับเข็นมาครับ มามาร่วมกันนับสถิติใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับเจอกันวันงานครับยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกพฤศจิกายน อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีครับ สวัสดีครับ